โรงเรียนไหนจัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมกันบ้างแล้วคะโรงเรียนในเขตพื้นที่ของเราก็จัดแล้วเห็นน้องอ้ำใส่ชุดแบบนี้ทายกันเข้ามานะน้องอ้ำมาลงแข่งสาขาไหนห้ามโกงนะเมนมาเลยวันนี้เราจะไปให้กำลังใจเด็ก
และ ลอง ห้าม เดี๋ยว
ๆ กันนะคะ วันนี้ก็กินกันแบบง่ายๆ ฝากท้องไว้กับเซเว่นก็แอบตุน
และ
บี บี Clear Nose และ Clear Nose ซองเขียวในเซเว่นไปด้วยวันนี้แม่เมย์แต่งหน้าแม่เมย์ก็ใช้
วัน
บี บี Clear Nose ตัวนี้เลยนะคะ แต่งแบบลุคสบายๆหรือว่าแต่งออกบ้าน บี บี Clear Nose เอาอยู่แม้ทุกคนพอลงแล้วงานผิวคือสวยมากใครยังไม่เคยลองอ่ะต้องไปลองนะ
เห็น ใคร
เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกต่อมื้อง่ายๆของแม่เมย์ในเซเว่นเป็นไงบ้างทุกคนน่ากินไหมอร่อยมาก
ที่ อะไร
เป็นเมนูโปรดของแม่เมย์เลยก็แข่งกันที่โรงเรียนบ้านชัยลาดคือน้องอ้ำนอนโรงเรียนนะ
นี่
ตื่นแต่งหน้าตีหนึ่งแสดงพิธีเปิดในตอนเช้าคนวันนี้แม่เมย์
และ ทุก
shot feel มากน้องอะเข้ามาทักเราก็คิดว่าเขาจะถ่ายรูปกับเราใช่ไหมบอกว่าเป็น
น้อง เรา น้อง
เอฟ ซี พ่อเอฟครับขอถ่ายรูปกับพ่อเอฟโอ้ยอีแม่จะตกกระป๋องแล้วใช่ไหมทุกคนนี่ค่ะ
โอ้
วันนี้น้องอ้ำก็มาในชุดพญานาคสีเขียว นี้เพิ่งเคยใส่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ทุกคนสวยมากมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยอยู่ในคลิปนี้ก็อย่าลืมมาแสดงตัวกันด้วยนะหล่นใครไปอย่าเพิ่งโกรธแม่เมย์นะทุกคนคลิป
มี ใคร ตก และเดี๋ยว